สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox ใน map All Out โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว PVP Arena นะครับผม ไอตัวที่ผมจะแนะนำผมเห็นคนเลือกใช้เยอะมากนะ แล้วผมก็ลองใช้ด้วยตัวเองด้วยโอเคไปกันที่ตัวแรกนะผม นั่นก็คือ ผมให้เลยนะณตอนนี้นะผม ตัว PVP ที่แบบ ผมให้เลยว่าสุดจัดมากนะผมตัวนี้ ผมให้ มาดาระนะผม ตอนนี้ ถ้าให้อันดับหนึ่งก็คือมาดาระนี่แหละ ตีธรรมดาก็สบายแล้วผมเพราะแรงมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าลูกไฟของเขาอะการโจมตีของเขาก็คือ มี2รูปแบบนะครับผม รูปแบบที่1จะเป็นการเหมือนมีร่างแบบว่าวิญญาณนะผมปาดดาบไปนะฮะ ผม <laughs> เหมือนเป็นสีไฟฟ้าปาดดาบไป แล้วคือเป็นการโจมตีที่2เป็นลูกไฟเนี่ยครับผมตัวที่2ที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ ทัตซึมากิครับผมแม่เอาอีกแล้ว top form อีกแล้วไอ้2ตัวนี้คือแบบมาตลอดนะผมทุกงานงานไหนพวกก็ไปหมดนะเรียกได้ว่าไปทุกงานจริงๆนะ2คนนี้ ครับทัตซึมากินะผม เหมือนกันนะผมแค่ตีธรรมดาก็ทำให้ฝั่งตรงนั้นแบบสะเทือนแล้วผม แค่ตีธรรมดาก็โหดแล้วผมใน PVP Arena สำหรับทัตซึมากินะครับ รูปแบบการโจมตีของเขาก็คือเป็นพลังจิตโจมตีไปนะผม เป็นแบบว่า เป็นการตีแบบ2ตัวนะผมที่อยู่ใกล้เขานะครับ มากันที่ตัวที่3ใน PVP Arena ตัวที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ ตื่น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  บ๊อบครับ <laughs> บ๊อบบ๊อบ บ๊อบผมแนะนำบ๊อบนะครับ นี่อย่างผมให้เลยบ๊อบก็นี่มาบ่อยนะ ทุกงานเหมือนกันนะเราอะนะครับ ตัวเขาเป็นตัวที่แบบว่า PVP ก็ได้ PVE ก็ได้นะผมเป็นตัวที่แบบ damage กึ่งแทงนะผมก็คือเอาไปแทงได้อยู่ แล้วก็พอมี damage ได้อยู่ครับผม skill เขาเป็น skill หมู่ด้วยนะ แล้วก็เกรดไวมาก รูปแบบการโจมตีของเขานั่นก็คือเป็นการยิงธนูแล้วก็ตามด้วยการฟันอีกหนึ่งครั้งนะครับ damage ก็ถือว่า ก็พอได้อยู่ผมระดับกลางไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แล้วก็ถ้าเลือดตัวเองนั้นต่ำกว่าครึ่งหลอดจะสามารถ หยิบนะผม ขนมปังน่าจะใช่นะ หยิบขนมปังขึ้นมากินเพื่อฟื้นเลือดครับ ฟื้นเลือดตัวเองขึ้นมาได้ การฟื้นฟูนั้นก็อยู่ที่เลเวล เป็นการสร้างปืนใหญ่ออกมาเพื่อโจมตีเป็นหมู่นะ การยิงออกไป โอ้ ตัวที่ 4 ที่ผมจะแนะนำต่อไปใน PVP Arena นะผมได้แก่ หนวดขาวครับ <laughs> ผมให้หนวดขาว เป็นตัวที่แทงได้ และก็ สามารถสร้างสถานะให้ฝั่งตรงข้ามได้ครับผม และ skill เขาเป็นการโจมตีหมู่ เมื่อเขาทำการโจมตีจะสามารถลด damage ฝั่งตรงข้ามได้ 30% ทุกตัวละครก็คือ 6 ตัวนะผม โดน 6 ตัว การโจมตีของหนวดขาวนะผม เป็นการโจมตีเป็น เรียกว่า รูปตัวบวกนะครับ ก็คือจะตีเป็นเส้น ก็คือการโจมตีของเขาครั้งแรกจะเป็นปาดเป็นเส้นตรงครับผมเนี่ย ปึ๊บแถวหน้าก็จะโดนหมดเลยครับ แล้วก็ทำการฟันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแนวนอนนะครับผม ก็คือจะเป็นตัวบวกเลยฮะ รูปแบบก็ประมาณนี้ผมมองเมาส์ผม วิ่งมาปุ๊บปาดครั้งแรกปุ๊บปาดข้าง แล้วก็ย้ำตัวข้างหน้าปุ๊บเพื่อเป็นรูปบวก ซึ่งจะโดนตัวข้างหลังด้วย ถ้ามีตัวข้างหลังอยู่นี่ครับ skill ของเขาก็คือเรียกสึนามิมา โอเคมาดู ปังพร้อมลด damage ตัวที่ 5 ที่ผมจะแนะนำใน PVP Arena นั่นก็คือ ตัวนี้ครับผม ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ผมไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไร แต่ถ้าอ่านในนี้ก็ อะไรเนี่ย ปังเก้แมน <laughs> ผมไม่รู้ใครรู้ก็บอกด้วยนะผม นี่ครับผมให้เป็น ตัว PVP Arena ลำดับที่ 5สำหรับผมเลย การโจมตีของเขานะครับ เป็นการแบบตีแบบคนเดียวนะผม เดี๋ยวมาดู skill เขานะครับผม เขาจะสามารถชุบเพื่อนได้ถึง 2 คนด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าชุบมาเพื่อนจะเป็นเลเวล0เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนอยู่ข้างๆที่เป็นตายที่ตายแล้ว 2 คนครับ มีโอกาสชุบเพื่อนนะครับ บางทีก็ชุบคนเดียว บางทีก็ชุบ 2 คน หรือบางทีอาจจะไม่ชุบเลย ถ้าชุบเพื่อน มันจะมีเนี่ยผมเป็นกล่องขึ้นมาข้างๆนะครับ แต่ถ้าการชุบเพื่อนอ่ะ เราจะเสีย skill คนนี้ไปด้วยนะผม ก็คือถ้าชุบเพื่อน2คนก็จะชุบอย่างเดียว แล้วก็จะไม่มี damage skill ออกมา ผมจะไม่มี ขังไว้หรือว่าจะไม่ปล่อยมังกรน้ำออกมานะผมแบบนี้ แต่ ถ้าไม่ชุบก็จะเป็นแบบว่าปล่อยมังกรออกมา แล้วก็ ปล่อย เหมือนลากไม้เข้าไปขังไว้นะครับผม ซาสึเกะก็ skill เขาก็แบบว่าถ้าได้ skill ก็คือมีโอกาสพลิกเกมได้สูงนะ damage อยู่ประมาณแบบ500อยู่ที่เราปั้นเวลด้วยแหละ แต่ว่าเลือดเขาน้อยไปหน่อยครับผม คือจะตายก่อนได้ skill นะครับซาสึเกะส่วนมากถ้าปั้นยังไม่สุดนะ อันนี้ก็คือ ก็ต้องปั้นเวลกันหน่อย หลายๆตัวต้องปั้นเวลนะครับ อย่างไซตามะนี่ก็ ไม่ค่อยไซตามะนี่แทบไม่ได้ skill เลยนะ ก็คือต่อยธรรมดานะครับไซตามะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเอาไปเล่นได้แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเวอร์วังนะครับผม แล้วก็สลามนี่ได้ไหม ได้นะผม เป็นการ ไล่โจมตี 3 ตัวก็คือสุ่มโจมตี แล้วก็ skill ก็ รุนแรงเหมือนกันเป็น skill หมู่ นะครับ แรงอยู่เหมือนกัน ตัว Dark Master ผมเป็นแบ็กแมน3ดาวตัวนี้ถ้าใครแบบว่าขาดนะครับ ขาดแบบว่าทีมมี 5 ตัวอะไรเงี้ยแล้วขาดแบบ 1 ตัวอะไรเงี้ยก็ใส่ตัวนี้ไปได้ครับผม เอาไปไว้ใช้ skill เขาจะเป็นการ stun 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เก่งมากไหม อันนี้มันต้อง อัพเวลกันสักหน่อยนะผมอันนี้ ถ้าอัพเวลก็เก่งนะ เอาไปยืนตีธรรมดาพอ ไอตัวเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันจะ เก่งมากแค่ไหนนะ แต่ผมว่าหลายๆตัวอัพเวลอ่ะก็เก่งนะครับผม หลายๆตัวถ้าอัพเวลจนแบบสุดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบทบาทมาก็ได้นะผม เพราะว่าผมก็ยังอัพไม่ได้แบบ เวลตันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าฟรีเซอร์อ่ะผมเอาไปเล่น PVP ไหม เป็นหนึ่งตัวที่ผมเอาไปเล่นครับ ตัวนี้นะ เอาไปเล่น PVP และก็ออไม้ออไม้นี่แบบออไม้ถ้าตัวแบบปั้นไม่อึดจริงนะ เป็นหมูให้เขากินเลยนะครับออไม้เนี่ย โอเคผมแนะนำประมาณนี้ว่า เอาเท่าที่ผมเห็นคนเลือกใช้ก็ประมาณนี้ครับผม มาเดี๋ยวผมพาไปดู PVP สักรอบหนึ่ง โอเคทีมผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกัน โลห่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคผมว่าผมชนะนะครับนี่ฮะเดี๋ยวดูพวกข้างๆไว้ ไอ้นี่ป่าทีจะตายเอาแล้วนะฮะดูแป๊บเดียว ทัตสึมากิยกสลามเลือดเป็นพันนะครับ โดนแค่มาดาระปาดกับทัตสึมากิยกก็จะตายแล้วครับ แล้วก็ฟรีเซอร์ผมอ่ะ ทำไมเอามาอยู่ตรงกลางบางที พวกเขาจะฉีดเป็นนี่ไง คือพวกจะฉีดแนวหลังอะไรพวกเนี้ย เผื่อแนวหลังเขาแบบว่าอึดเกินไปอ่ะฟรีเซอร์ผมก็จะเอามาเป็นแบบซ้อน damage นะผม หนวดขาวแป๊บเดียวเขา skill แล้ว โดนบูชายัน อัดผมก็ยกไปเลยตีธรรมดาพอครับไอ้สองตัวนี้นะมาดาระกับทัตสึมากิซาดามะก็วิ่งไปแยบฮะ นี่ฮะแล้วฟรีเซอร์ก็จะฉีดเก็บงานไปเห็นไหมข้างหลังนี่ครับผมเอามาเคลียร์ตรงกลาง เพราะว่า ทัตสึมากิ แถวบนทัตสึมากิผมก็ถ้าไม่ตายก็ยกได้2ตัว แล้วก็หนวดขาวทำไมอยู่ข้างบนเหรอ หนวดขาวก็สามารถ ฟันเขาเรียกอะไรฟันเป็นรูปตัวบวกก็สามารถฟันข้างหลังได้ถ้าข้างหลังมันจะเหลือเลือด ฟิวเซอร์ผมไปแล้ว โห โดน skill รัวๆนะผมรอบเนี้ย ก็จะเหลือหนวดขาวผมยืนไว้นะนี่ โดนหนักไปหน่อยเมื่อกี้ผมโดนซาสึเกะโดนสลามนี่แบบทีมผมแทบจะหายวับเลยนะ โอ้ แต่ว่าพวกนี้อึดนะนี่ สบายยืนได้มาดาระบอกว่ายืนได้ครับผมสบายชิวๆเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้า